สวัสดีครับ สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับสู่channel เทคนิคบอลสกอร์สูงนะครับ ก็พบกับป๋าเหมือนเดิมนะครับ กับเทคนิคบอลสกอร์สูงโดยตรงนะฮะ ก่อนที่จะไปดูทีเด็ดดูเทคนิคกันวันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปผลเมื่อวานหน่อยแล้วกันเนาะพอสรุปผลเมื่อวานเสร็จปุ๊บเนี่ยประกาศรายชื่อผู้โชคดีนะครับ <laughs> ว่าใครจะได้ เข้ากลุ่มป๋าฟรีๆแล้วก็รับเทคนิคป๋าฟรีๆนะครับ เพราะว่ามีกิจกรรมให้เล่นเมื่อวานเนาะเดี๋ยวมาดูกันว่าใครจะได้นะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูสรุปผลเมื่อวานนะครับ ต้องบอกว่าเมื่อวานโอ้โห อีกเม็ดเดียวอีกแล้วนะครับสำหรับแมนยูกับสเปอร์นะครับไม่งั้นเต็มๆเลยหวานเจี๊ยบนะครับ แต่แค่นี้ก็ ไม่ใช่ปัญหาอะไรเพราะว่ากำไรอยู่แล้วนะครับ ตัวแรกนะครับป๋าให้สูงพาเดอร์บอนนะครับ3ลูกควบ3ลูกครึ่ง จบ 2-2 นะครับ หวานเจี๊ยบนะครับ ตัวที่2นะครับป๋าให้ลูเซนนะครับสูง3ลูกควบ3ลูกครึ่ง จบ 3-3 หวานเจี๊ยบนะครับ แล้วก็ตัวที่3นะครับป๋าให้แมนยูนะครับสูง2ลูกครึ่งควบ3เสียดายนะครับ จบแค่ 2-0 เองนะครับคู่นี้ก็ตายนะฮะ แล้วก็มาถึงคู่สุดท้ายนะครับ ตัว VIP หน้าบอลท้ายคลิปนะครับ ป๋าให้ต่อไนเมเกนนะครับในเรทราคาครึ่งลูกจบ 3-2 หวานเจี๊ยบนะครับ สรุปว่าเมื่อวานนะครับก็ 4 ตัวกินเต็ม 3 ตัวตาย 1 ตัวก็ถือว่ามีกำไรกันไปนะท่านผู้ชมเนาะนะฮะแต่เสียดายนะครับ เมื่อวานก่อนเมื่อวานซืนหรือเปล่า เมื่อวานซืนก็ 3 ตาย 1 นะครับ เมื่อวานก็ 3 ตาย 1 อีก มาดูว่าวันนี้เนี่ยจะเข้าเต็มๆ4ตัวหรือเปล่าท่านผู้ชม ติดตามกันนะฮะ โอเคสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาประกาศรายชื่อผู้โชคดีกันนะฮะ สำหรับกิจกรรมนะครับ ทายผลฟุตบอลนะครับ คู่แมนยูกับสเปอร์นะครับ เมื่อวานนะครับ ถ้าใครทายถูกเนี่ยนะครับป๋าก็จะ ดึงเข้ากลุ่ม VIP ฟรีๆนะครับ แล้วก็ อะไรอ่ะให้เทคนิคนะครับ ฟรีๆด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยรายชื่อต่อไปนี้นะครับ ทักไลน์มาหาป๋านะครับ แล้วส่งข้อมูลหลักฐานมาว่า ท่านเป็นเจ้าของ account นี้นะครับ ท่านเป็นเจ้าของ account นี้นะฮะแล้วก็ร่วมกิจกรรมกับป๋าไปนะครับ โอเค มาดูที่คนแรกนะครับ คุณชานนท์นะครับ คุณชานนท์ นี่เลยนะ ตามที่ขึ้นอยู่หน้าจอนะครับ คุณชานนท์นะฮะทายว่าแมนยูไนเต็ดชนะ 2-0 ทักไลน์ป๋ามานะครับ นี่ผู้โชคดีคนแรกนะครับ เป็นไงเป็นไง คนที่สองนะครับ คุณชาญชัยนะครับ คุณชาญชัยอย่าลืม แสดงหลักฐานนะครับว่าเป็นเจ้าของ account นะครับ แล้วก็ทักไลน์ป๋ามาแล้วกันนะครับคุณชาญชัยนะครับ ทายว่าแมนยูชนะเนาะ ต่อไปนะฮะ คุณทศพลหรือเปล่าถ้าป๋าอ่านผิดยังไงต้องขออภัยด้วยนะ ตามที่ขึ้นอยู่หน้าจอนะครับคุณทศพลนะครับทายว่าแมนยูชนะ 2-0 นะครับก็ ทักไลน์ป๋ามานะครับทักไลน์ป๋ามาเลยนะครับแล้วก็พร้อมแสดงหลักฐานด้วยว่าเป็นเจ้าของ account นะครับ คนต่อไปคนสุดท้ายนะครับคนที่4นะครับคุณณภัทรนะฮะ คุณณภัทรทายว่าแมนยูชนะ 2-0 นะครับก็ ทักไลน์ป๋ามาแล้วก็มาแสดงด้วยว่าเป็นเจ้าของ account นะครับ สวยงามนะครับ4คนนะครับประมาณนี้นะครับก็รายชื่อที่ขึ้นอยู่หน้าจอนะครับ4คนนะฮะ ก็อย่าลืมทักไลน์ป๋ามาแล้วกันเนาะอ่ะโอเคครับวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้เนี่ยนะครับป๋าจะมีคู่ไหนนะครับแล้วก็เทคนิคเป็นแบบไหนเนี่ยเดี๋ยวไปติดตามกันนะครับมีทั้งหมด4ตัวเหมือนเดิมไปดูกันเลยฮะ มาเริ่มกันที่คู่แรกตัวแรกนะครับเป็นศึกสวีเดนออสเวนคานนะครับระหว่างเดเกอร์ฟอร์ดนะครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโกเทนเบิร์กนะครับคู่นี้เตะเวลาเที่ยงคืนตรงนะครับ เรทราคาก็เปิดมาที่ราคาปปนะครับแล้วก็ไหลตกนะครับหรือราคาเสมอยกราคาเสมอให้เป็นราคาหลักนะครับส่วนสกอร์สูงต่ำนะครับก็เปิดมาที่2ลูกครึ่งนะครับแล้วก็ไหลขึ้นไปเป็น2ลูกครึ่งควบ3นะครับยกราคา2ลูกครึ่งควบ3เนี่ยให้เป็นราคาหลักนะครับราคาเริ่มแรกก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูเทคนิคคู่นี้กันนะ อย่างแรกนะครับเราต้องมาดูที่เรื่องของ สัดส่วนบอลก่อนเลยนะครับ แฮนดิแคปราคาหลักนะครับอยู่ที่ราคาเสมอนะครับสูงต่ำราคาหลักอยู่ที่ราคา2ลูกครึ่งควบ3นะครับต้องบอกว่า สัดส่วนบอลแบบนี้นะครับก็ถือว่าเป็นสัดส่วนบอลที่เกินเกณฑ์นะครับเพราะว่าลีกสวีเดนออสเวนคานเนี่ยนะครับหรือสวีเดนซูเปอร์เลเทนเนี่ย ราคาปปราคาเสมอจะอยู่ที่2ลูกครึ่งนะครับ2ลูกควบ2ลูกครึ่งแล้วก็2ลูกครึ่งประมาณนั้นนะครับ นะแต่คู่นี้มัน2ลูกครึ่งควบ3ถือว่าเกินเกณฑ์นะครับคู่แบบนี้ก็มีแนวโน้มนะครับมีโอกาสที่จะเป็นบอลสกอร์สูงนะครับสำหรับเทคนิคแรกนะครับเป็นเทคนิค สัดส่วนบอลเกินเกณฑ์นะฮะ ต่อมานะครับเทคนิคที่2นะครับเป็นเทคนิคราคาน้ำไขว้นะครับระหว่างราคาที่2ราคารองนะครับ3ลูกครับกับ ราคาที่3ราคาเสริมนะครับ2ลูกครึ่งนะครับราคาน้ำตรงนี้ไขว้กันอยู่เห็นไหม ห่างกันประมาณ 0.04 สตางค์นะครับแล้วก็ยกราคาตรงกลางให้เป็นราคาหลักนะครับ ราคาแบบนี้ก็มีแนวโน้มมีโอกาสนะครับที่จะเป็นบอลสกอร์สูงนะครับนี่คือเทคนิคที่2นะครับเป็นเทคนิคราคาน้ำไขว้นะครับ แล้วต่อมานะครับเป็นเทคนิคที่3นะครับ เป็นเทคนิคราคาปปต่อ2หน้านะครับราคาปปแรกนะครับต่อให้ เจ้าบ้านอย่างเดเกอร์ฟอร์ดนะครับ ราคาปปที่2นะครับต่อให้ทีมเยือนอย่างโกลเด้นเบิร์กนะครับ ก็ อย่างที่ป๋าบอกไปนะครับว่าราคาปปต่อ2หน้าเนี่ยมันมีส่วนมีผลนะครับที่ทำให้เป็นบอลสกอร์สูงนะครับเพราะว่า เจ้ามือนะครับเปิดมาเป็นราคาปปต่อ2หน้าแบบนี้เนี่ยแสดงว่าทั้ง2ทีมเนี่ยนะครับสูสีกันแล้วก็มีโอกาสที่จะ ทำประตูได้ทั้ง2ฝ่ายซึ่งมันเกี่ยวโยงกับเทคนิคบอลสกอร์สูงด้วยนะครับนี่ก็คือเทคนิคที่3นะครับเป็นเทคนิคราคาปปต่อ2หน้าแบบนี้ก็มีแนวโน้มมีโอกาสที่จะเป็นบอลสกอร์สูงนะครับ โอเคต่อมานะครับเทคนิคที่4นะครับเป็นเทคนิคราคาน้ำไหลสวนทางกันนะครับ คือแฮนดิแคปนะครับไหลลงนะครับ แต่ สกอร์สูงต่ำนะครับไหลขึ้นนะครับ ราคาน้ำไหลสวนทางกันแบบนี้ไม่ใช่ราคาน้ำ ราคาต่อรองนะครับไหลสวนทางกันแบบนี้นะครับก็ถือว่ามีแนวโน้มมีโอกาสนะครับที่จะเป็นบอลสกอร์สูงเพราะว่าแฮนดิแคป ไหลลงสูงต่ำไหลขึ้นแบบนี้นะฮะมีโอกาสมีแนวโน้มที่จะเป็นบอลสกอร์สูงนะครับสำหรับคู่นี้นะครับป๋าขอทายสกอร์ว่า น่าจะทำประตูได้ทั้งสองฝ่ายดังนั้นเนี่ยนะครับ ป๋าขอเดาว่าคู่นี้เนี่ย อาจจะจบ2-1หรือว่า2-2ก็ได้นะครับดังนั้นคู่นี้นะครับป๋าให้สูงไปที่2ลูกครึ่งควบ3ครับจัดไปตัวแรกนะครับ มาต่อกันด้วยคู่ที่2ตัวที่2นะครับเป็นศึกลาลิก้าสเปนนะครับระหว่าง อัลเมเรียนะครับเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของคิโรนานะครับคู่นี้เตะเวลาเที่ยงคืนตรงนะครับ เรทราคานะครับก็เปิดมาที่ราคาปปนะครับแล้วก็ไหลตกเหลือราคาเสมอนะครับยกราคาเสมอให้เป็นราคาหลักนะครับ ส่วนสกอร์สูงต่ำนะครับก็เปิดมาที่2ลูกนะครับแล้วก็ไหลขึ้นไปเป็น2ลูกควบ2ลูกครึ่งนะครับ ยกราคา2ลูกควบ2ลูกครึ่งให้เป็นราคาหลักนะครับ ราคาเริ่มแรกของคู่นี้ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเทคนิคคู่นี้กันนะ สำหรับคู่นี้นะครับ มาดูที่สัดส่วนบอลก่อนเลยนะฮะ แฮนดิแคปราคาหลักนะครับอยู่ที่ราคาเสมอนะครับ สูงต่ำราคาหลักอยู่ที่ราคา2ลูกควบ2ลูกครึ่งนะครับ สัดส่วนบอลแบบนี้ต้องบอกว่าเป็นสัดส่วนบอลที่เกินเกณฑ์นะท่านผู้ชมนะ ฮะเพราะว่า ลาลิก้าสเปนเนี่ยนะครับมันเป็นสัดส่วนบอลที่ต่ำอยู่แล้วนะครับ ราคาเสมอ ราคาปป ราคาครึ่งลูกเนี่ย ส่วนใหญ่จะอยู่ที่2ลูก บางทีอาจจะเป็นลูกครึ่งควบ2ก็มีนะครับเฉพาะ ทีมที่มันเล็กๆนะครับไม่ใช่บิ๊กโฟในลีกสเปนนะครับอย่างเช่น บาร์เซโลนามาดริด เบติส บิยาเรอันอย่างเงี้ยนะฮะ ส่วนเซบีย่ากับแอตมาดริดเนี่ยก็เป็นสัดส่วนบอลที่ต่ำเหมือนกันแต่ไม่ต่ำขนาดนี้นะครับไม่ต่ำเท่ากับอัลเมเรียคิโลนานะครับพวกแบบ ท้ายๆตารางอะนะครับสัดส่วนบอลจะต่ำมากนะครับนะ ดังนั้นนะครับ ราคาแบบนี้นะครับ แฮนดิแคปอยู่ที่ราคาเสมอสูงต่ำอยู่ที่ราคา2ลูกควบ2ลูกครึ่งถือว่าเป็นสัดส่วนบอลเกินเกณฑ์นะครับก็มีแนวโน้มมีโอกาสที่จะเป็นบอลสกอร์สูงนะท่านผู้ชมนะคู่นี้นะฮะ อย่างที่ป๋าบอกไปว่าต้องศึกษานะครับ แต่ละลีกเนี่ยสัดส่วนบอลไม่เหมือนกันนะครับพอเรารู้แต่ละลีกแล้วเราก็ไปศึกษาอีกว่าแต่ละทีมเนี่ยนะครับ สัดส่วนบอลมันก็ไม่เหมือนกันอีกนะครับ ในลีกเดียวกันบางคู่สัดส่วนบอลสูงบางคู่สัดส่วนบอลต่ำนะครับเราก็ต้องไปศึกษาดูนะครับนะ สำหรับเทคนิคแรกนะครับเป็นเทคนิคสัดส่วนบอลเกินเกณฑ์นะครับ แบบนี้ก็มีแนวโน้มมีโอกาสเป็นบอลสกอร์สูงแล้วนะฮะ โอเคนะครับมาต่อด้วยเทคนิคที่2นะครับเป็นราคาหลักนะครับ2ลูกควบ2ลูกครึ่งนะครับจ่ายสูงและต่ำน้ำดำคู่นะครับ อันนี้น่าเสียดายถ้าจ่ายให้สูงนะครับมากกว่าต่ำนะครับ มันจะมีโอกาสกินเดิมพันมากกว่านี้แต่อันนี้ก็ไม่ใช่ว่าไม่มีโอกาสกินนะครับมันก็มีโอกาสกินแต่ว่าโอกาสกินมันจะน้อยกว่าที่จ่ายให้สูงมากกว่าต่ำแค่นั้นเองนะครับแต่ก็อนาคตไม่รู้ว่ามันจะจบเท่าไหร่นะครับแต่เทคนิคนี้ก็เอาเรื่องเหมือนกันนะครับเทคนิคราคาน้ำดำคู่เนี่ยนะครับ โอเคนี่คือเทคนิคที่2นะครับ ต่อมาเทคนิคที่3นะครับก็คือเทคนิคนี้เลยฮะ ราคาปปต่อ2หน้านะครับ นะ ราคาปปต่อ2หน้านะครับราคาปปแรกต่อให้เจ้าบ้านนะครับอย่างอันเมเรียนะครับราคาปปที่2เนี่ยต่อให้คิโลนานะครับก็อย่างที่ป๋าบอกไปว่าราคาปปต่อ2หน้าเนี่ยมันมีส่วนมากนะครับกับการเล่นบอลสกอร์สูงเพราะว่า ราคาปปต่อ2หน้าเนี่ยแสดงว่ามันเนี่ยนะครับมีโอกาสจะทำประตูได้ทั้ง2ฝ่ายดังนั้นคู่นี้เลยนะครับสูงต่ำอยู่แค่2ลูกควบ2ลูกครึ่งนะครับแล้วถ้ามันมีโอกาสทำประตูได้ทั้ง2ฝ่ายอย่างน้อยเนี่ยถ้ามันเสมอกัน 1-1 นะครับก็เสียหูหนึ่งยังดีนะครับลุ้นเม็ด3นะครับ นี่ก็มีแนวโน้มมีโอกาสที่จะเป็นบอลสกอร์สูงนะครับ โอเคนะฮะ ต่อมานะครับเทคนิคที่4นะครับ คือราคาน้ำนะครับ ราคาน้ำราคาบอลนะครับไหลสวนทางกัน ฮันดิแคปนะครับราคาหลัก ฮันดิแคปดีกว่าฮันดิแคปนะครับไหลจากปปนะครับลงมาเหลือเสมอนะครับ สูงต่ำนะครับไหลจาก2ลูกนะครับขึ้นไปเป็น2ลูกควบ2ลูกครึ่งเห็นไหมว่า ราคาน้ำนะครับมันไหลสวนทางกัน ดังนั้นเนี่ยเทคนิคนี้ก็มีส่วนมีทรงนะครับเป็นบอลสกอร์สูงเหมือนกันนะครับคู่นี้นะครับ ป๋าขอ ทายสกอร์ไว้ว่าคู่นี้เนี่ยอาจจะจบ 2-1 มีได้มีเสียแน่นอนนะครับ อ่ะสำหรับคู่นี้นะครับมีส่วนมีทรงเป็นบอลสกอร์สูงคู่นี้ป๋าให้สูงไปที่2ลูกควบ2ลูกครึ่งครับจัดไปตัวที่2นะฮะ มาต่อกันด้วยคู่ที่3ตัวที่3นะครับเป็นศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับระหว่างเลสเตอร์ซิตี้นะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลีดยูไนเต็ดนะครับ คู่นี้ก็เตะเวลา 2:15 นะครับเรทราคาก็เปิดมาที่ราคาครึ่งลูกนะครับแล้วก็ ไหลลงนะครับไปเหลือราคาปปนะครับส่วนสกอร์สูงต่ำนะครับก็เปิดมาที่ราคา2ลูกครึ่งนะครับแล้วก็ไหลขึ้นไปเป็น2ลูกครึ่งควบ3นะครับราคาเริ่มแรกของคู่นี้ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเทคนิคคู่นี้กันฮะ มาดูที่สัดส่วนบอลก่อนเลยครับอันนี้แคปราคาหลักนะครับอยู่ที่ราคาปปนะครับ สูงต่ำราคาหลักนะฮะอยู่ที่ราคา2ลูกครึ่งควบ3นะครับสัดส่วนบอลแบบนี้ต้องบอกว่าเป็นสัดส่วนบอลที่เกินเกณฑ์นะครับแต่ก็ไม่ได้เกินอะไรมากมายนะครับแต่ก็เป็นสัดส่วนบอลที่เกินเกณฑ์นะครับเพราะว่า ในเรทของราคาปปเนี่ยนะครับสำหรับพรีเมียร์ลีกอังกฤษจะอยู่ที่2ลูกครึ่ง บางคู่ก็2ลูกควบ2ลูกครึ่งนะครับ นะ แต่คู่นี้เนี่ยนะครับในเรทราคาปปเปิดมาที่2ลูกครึ่งควบ3อย่างนี้ถือว่าเป็นสัดส่วนบอลที่เกินเกณฑ์นะครับเทคนิคแรกนะครับเป็นเทคนิคสัดส่วนบอลเกินเกณฑ์นะครับ อ่ะต่อมานะครับเทคนิคที่2นะครับเป็นเทคนิค จ่ายน้ำดำคู่นะครับราคาหลัก2ลูกครึ่งควบ3นะครับ จ่ายให้สูงและต่ำนะครับน้ำดำคู่นะครับแต่เสียดายที่ว่า ถ้าสูงจ่ายมากกว่าต่ำเนี่ย เปอร์เซ็นต์ในการกินเดิมพันมันจะมากกว่านี้นะครับแต่ว่าแบบนี้ก็ได้นะครับเปอร์เซ็นต์การกินเดิมพันมันก็มีแต่ว่ามันมีน้อยกว่าที่สูงจ่ายมากกว่าต่ำนะครับเทคนิคที่2ก็เรียกว่าเทคนิคราคาหลักจ่ายน้ำดำคู่ทั้งสูงทั้งต่ำนะครับ ต่อมาเทคนิคที่3นะครับ มาดูกันนะฮะเป็นเทคนิคราคาน้ำไขว้นะครับระหว่างราคารองคือราคาที่2เนี่ย3ลูกนะครับกับราคาเสริมคือราคาที่3เนี่ย2ลูกครึ่งนะครับจ่ายน้ำไขว้กันนะครับสลับสูงต่ำน้ำดำน้ำแดงอย่างชัดเจนนะครับ แล้วก็ยกราคาตรงกลางให้เป็นราคาหลักนะครับ แบบนี้ก็มีส่วนมีทรงนะครับมีแนวโน้มที่จะเป็นบอลสกอร์สูงนะครับ นี่ก็เรียกว่าเทคนิคราคาน้ำไขว้นะครับเทคนิคที่3นะครับ ต่อมาเทคนิคที่ 4 นะครับ เป็นเทคนิคราคาแฮนดิแคปกับสกอร์สูงต่ำเนี่ยไหลสวนทางกันนะครับ คือแฮนดิแคปนะครับ ไหลลงนะครับจาก ราคาปปนะครับ จากราคาครึ่งลูกนะครับ ลงมาเหลือราคาปปนะครับ แล้วก็สูงต่ำนะครับ ไหลขึ้นนะครับจาก2ลูกครึ่งนะครับ ไหลขึ้นไปเป็น2ลูกครึ่งควบ3นะครับ ราคาน้ำมันไหลสวนทางกัน ก็แสดงว่าราคาสูงต่ำเนี่ยยังแข็งอยู่นะครับ ยังมีโอกาสที่คู่เนี่ยจะจบถึง3เม็ดนะครับ โอเคนะครับ ก็เทคนิคที่ 4 จะประมาณนี้นะครับ คู่นี้มี 4 เทคนิคนะครับ คู่นี้นะฮะป๋าขอทายสกอร์ว่า ถ้าไม่จบ 2-1 ก็น่าจะจบ 2-2 นะครับสำหรับคู่นี้อ่ะคู่นี้นะครับมีส่วนมีทรงมีแนวโน้มที่จะเป็นบอลสกอร์สูงนะครับ ดังนั้นคู่นี้ป๋าให้สูงไปที่ 2 ลูกครึ่งควบ 3 ครับ จัดไปเลยตัวที่ 3 นะครับอ่ะโอเค เดี๋ยวตามไปดูทีเด็ด VIP หน้าบอลท้ายคลิปด้วยนะครับ ไปดูกันเลยฮะ อ่ะก่อนที่จะไปดูทีเด็ด VIP ท้ายคลิปนะครับทีเด็ดหน้าบอลนะครับเอาฝากนิดนึงนะฮะก็ใครสนใจนะครับ อยากเข้ากลุ่ม VIP ของป๋านะฮะก็แอดมาที่ @465MQWYD นะครับอย่าลืมแอดข้างหน้าด้วยนะครับ หรือว่าใครไม่ถนัดพิมพ์ ID ไลน์นะครับ สามารถดูใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับ จะมีลิงก์ ID ไลน์ป๋าอยู่นะครับ เป็นลิงก์ QR code นะครับ ก็กดที่ลิงก์แล้วก็สแกน QR code นะครับ เป็นเพื่อนกับป๋าได้เลยนะครับ เข้ากลุ่ม VIP ป๋านะครับ เข้าฟรีนะครับ ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ แต่มีกติกาเข้าเล็กน้อยนะฮะ ก็สโลแกนในกลุ่มนะครับ อยู่กับป๋าแล้วนะครับ ต้อง เข้ามากกว่าตายได้มากกว่าเสียนะครับ เพราะว่าบอลมันมีเข้ามีตายปกติอยู่แล้วนะฮะ ใครสนใจก็แอดไลน์มาแล้วกันนะครับ มาร่วมสนุกร่วมทำกำไรแล้วก็ร่วมมาเป็น สมาชิกครอบครัวเดียวกันนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะฮะ มาถึงตัว VIP หน้าบอลท้ายคลิปนะครับ เป็นเทคนิคบอลต่อบอลรองนะครับ วันนี้มาดูที่ศึกสวิสซูเปอร์ลีกนะครับ ระหว่างกราสฮอปเปอร์นะครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเซเวตนะครับ คู่นี้เตะเวลาประมาณ 1:30 นะครับ เรทราคาก็เปิดมาที่ราคาปปนะครับ แล้วก็ยังไม่ไหลขึ้นยังไม่ไหลลงนะครับ ยกราคาปปให้เป็นราคาหลักนะครับ ส่วนสกอร์สูงต่ำนะครับ ก็เปิดมาที่ 2 ลูกครึ่งควบ 3 อยู่แล้วนะครับ ก็ยังไม่ไหลขึ้นยังไม่ไหลลงเหมือนกันนะครับนะยังอยู่ที่ราคา 2 ลูกครึ่งควบ 3 เป็นราคาหลักนะครับ โอเค ราคาเริ่มแรกของคู่นี้ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามา ดูเทคนิคคู่นี้กันนะครับ มาเริ่มด้วยการดูจากสัดส่วนบอลก่อนเลยนะครับ แฮนดิแคปราคาหลักนะครับ อยู่ที่ราคาปปสูงต่ำราคาหลักอยู่ที่ราคา 2 ลูกครึ่งควบ 3 นะครับ ต้องบอกว่าสัดส่วนบอลแบบนี้เนี่ยเป็นสัดส่วนบอลที่ เหมาะสมนะครับ ไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปนะครับ เป็นสัดส่วนบอลที่พอดีพอดีนะฮะ เพราะว่าสวิสซุปเปอร์ลีกเนี่ย ใน rate ราคาเสมอราคาปปราคาครึ่งลูกเนี่ยมันเปิดมาที่2ลูกครึ่งควบ3ขึ้นไปอยู่แล้วนะครับถ้าต่ำกว่า2ลูกครึ่งควบ3นะครับใส่ต่ำได้เลยใส่ต่ำใส่รองได้เลยนะครับนะ สำหรับสวิสซุปเปอร์ลีกเพราะเป็นลีกที่ สัดส่วนบอลค่อนข้างที่จะสูงนะครับสูงกว่าเพื่อนเลยนะครับ โอเคนะครับดังนั้นเรื่องสัดส่วนบอลเนี่ยนะครับก็บอกว่ายังมองไม่ออกนะครับว่าจะไปทางไหนนะเพราะว่ามันมีโอกาสทั้ง3หน้าเลยอาจจะเป็นเจ้าบ้านนะครับที่ชนะหรืออาจจะเป็นทีมเยือนนะครับที่บุกมาชนะหรืออาจจะจบเสมอก็ได้นะครับในสัดส่วนบอลแบบนี้ดังนั้นเนี่ยนะครับเราต้องไปดูองค์ประกอบเพิ่มเติมคือ ราคาพูนะครับราคาจ่าย1คูณ2นะครับราคาจ่ายแพ้ชนะหน้าบอลนะครับไปดูกันฮะ ส่วนใหญ่เนี่ยป๋าจะ วิเคราะห์นะครับที่มันเป็นราคาครึ่งลูกครึ่งควบลูก1ลูกลูกครึ่งอะไรเงี้ยนะฮะแต่ว่าราคาปปเนี่ย มันยังไม่มีเทคนิคที่จะวิเคราะห์ชัดเจนนะครับนะเทคนิคหลักๆก็คือบอลต่อเนี่ยต้องจ่ายไม่เกิน 2.05 นะครับ นะแต่คู่นี้ดูง่ายเลยไม่ต้องวิเคราะห์ลึกขนาดนั้นเลยดูแค่ว่า ในเรทราคาปปตรงนี้เนี่ยนะครับบอลต่อจ่ายไม่ถึง2เนี่ยก็น่าเล่นบอลต่อแล้ว บอลรองนะครับลองสังเกตดูได้ไปหาดูได้เลยนะครับ คู่ไหนที่ต่อปปนะครับ ราคา1คูณ2เนี่ยบอลต่อกับบอลรองอ่ะจะอยู่ในหลักเลข2เหมือนกัน แต่บอลรองอ่ะจะเป็น2ที่น้อยกว่าสมมุติว่าบอลต่อนะครับอยู่ที่ 2.20 บอลรองก็จะอยู่ที่ 2.6 หรือ 2.7 ประมาณนั้นนะครับ แต่คู่นี้เนี่ยนะครับราคาปปบอลต่ออยู่ที่ 1.99 ไม่ถึง2เนี่ย แล้วก็บอลรองเนี่ยนะครับ มากกว่า 3.00 น่ะ แบบนี้ก็โอ้โหราคานี้ถือว่า เป็นราคาปปที่สวยเหมือนกันนะ แบบนี้ไม่ต้องคิดมากเลยนะครับใส่บอลต่อได้เลยนะครับ ใส่บอลต่อได้เลยนะครับนะ โอเคนะครับดังนั้นเนี่ยคู่นี้ชัดเจนนะครับไม่ต้องอธิบายอะไรมากมายนะครับคู่นี้นะครับ ป๋าให้ต่อนะครับ เจ้าบ้านอย่างเซอร์เวตนะครับใน rate ราคาปปนะครับแล้วป๋าขอลืมเดาสกอร์นะครับขอเดาสกอร์หน่อยกันว่าคู่นี้เนี่ยน่าจะเป็นเซอร์เวตนะครับบุกมาชนะกาสฮอปเปอร์นะครับใน rate ราคา 3-0 นะครับ 3-0 แล้วกันนะครับประมาณนั้นนะฮะ โอเคนะครับจัดไปนี่คือตัว VIP หน้าบอลท้ายคลิปนะครับเป็นเทคนิคบอลต่อบอลรองเนาะเดี๋ยวตามไปดู สรุปผลท้ายคลิปด้วยนะครับไปดูกันเลยฮะ มาสรุปทีเด็ดวันนี้นะครับมีทั้งหมด4ตัวนะครับแบ่งเป็นบอลสกอร์สูง3ตัวแล้วก็ ทีเด็ด VIP หน้าบอลท้ายคลิป1ตัวนะครับ สำหรับตัวแรกนะครับเดเกอร์ฟอร์ดนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโกลเด้นเบิร์กนะครับคู่นี้ป๋าให้สูงไปที่2ลูกครึ่งควบ3ครับตัวแรกนะฮะ ตัวที่2นะครับระหว่างอัลเมเรียนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของคิโลนานะครับคู่นี้ป๋าก็ให้สูงไปที่2ลูกควบ2ลูกครึ่งนะครับแล้วก็ตัวที่3นะครับระหว่างเลสเตอร์ซิตี้นะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลีดยูไนเต็ดนะครับคู่นี้ป๋าให้สูงไปที่2ลูกครึ่งควบ3ครับ แล้วก็มาถึงตัวทีเด็ด VIP หน้าบอลท้ายคลิปนะครับเป็นเทคนิคบอลต่อบอลรองเนาะคู่นี้เนี่ยจากการวิเคราะห์เบื้องต้นนะครับ เป็นราคาปปที่ค่อนข้างที่จะมองชัดเจนว่า บอลต่อเนี่ยมีโอกาสกินเดิมพันมากกว่านะครับแต่ก็ อนาคตข้างหน้าไม่รู้จะยังไงนะครับหน้างานเนี่ยพอมันเตะกันเนี่ยไม่รู้ว่าจะยังไงนะครับแต่ว่าเท่าที่ป๋ามองเรื่องของราคาเนี่ย ชัดเจนเลยนะครับไปทางทีมเยือนบอลต่อนะครับอย่างเซอร์เวตที่จะมีโอกาสบุกมาเก็บ3แต้มในนัดนี้ได้นะครับดังนั้นคู่นี้นะครับป๋าให้ต่อทีมเยือนอย่างเซอร์เวตนะครับในเรทราคาปปครับ จัดไปนี่คือทีเด็ดทั้งหมด4ตัวในวันนี้นะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามาร่วมสนุกกันเยอะมากๆนะครับทุกทีเนี่ยไม่ค่อยเห็น คอมเมนต์เยอะขนาดนี้นะครับส่วนใหญ่ก็จะมีขาประจำนะครับที่คอยให้กำลังใจป๋าคอยคอมเมนต์อยู่ขาประจำนะครับประมาณ 6-7 คนนะครับแต่พอป๋าจัดกิจกรรมขึ้นมาเนี่ยโอ้โหคนมาร่วมกิจกรรมเยอะมาก ป๋าดีใจมากนะดีใจมากนะครับดีใจมากที่ทุกคน ให้ความร่วมมือนะครับนะก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมที่ติดตามป๋านะครับที่คอยสนับสนุนนะครับไม่ว่าจะเป็นการกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็คอมเมนต์นะครับส่วนท่านใดนะครับที่รับชมแล้วนะครับยังไม่กดติดตามยังไม่กด Subscribe นะครับป๋าขออนุญาตกราบงามๆนะครับกดสัก คนละ1ติดตามแล้วกันนะครับอย่ากด2นะครับกด2นี่เรียบร้อยเลยนะฮะกดทีเดียวพอนะครับกดติดตามนะครับนะก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็เรื่องของกลุ่ม VIP นะครับใครอยากเข้ามาทำกำไรกับป๋าในกลุ่ม VIP ก็แอดไลน์มานะครับก็มันจะมีกติกาในการเข้ากลุ่มนะครับแต่ก็กติกาในการเข้ากลุ่มเนี่ยป๋าไม่เรียกเก็บเงินสักบาทเดียวนะครับต้องบอกอย่างนี้ท่านผู้ชมนะแต่แค่มีข้อแลกเปลี่ยนกันเล็กน้อยนะครับ พูดอยู่เสมอนะครับว่า เงินของท่านนะครับไม่มีใครมาเอาจากท่านได้นะครับนะ ท่านจะบวกหรือท่านจะลบก็อยู่ที่มือท่านเองนะครับ ไม่มีใครมาเอาเงินของท่านไปได้นะครับดังนั้นเนี่ยนะครับป๋าไม่มีสิทธิ์ไปเรียกร้องเก็บเงินของท่านแน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงเลยแต่แค่มีกติกาในการแลกเปลี่ยนกันนิดหน่อยเองเท่านั้นนะครับแล้วก็เชื่อว่าคงไม่เหนือบ่ากว่าแรงท่านหรอกนะครับนะ คุ้มนะครับต้องบอกว่าคุ้ม10 เท่า100 เท่านะครับ การเข้ามาอยู่ในกลุ่มป๋าการได้รับสูตรรับเทคนิครับที่เด็ดเนี่ยคือ สูตรที่เด็ดเทคนิคเนี่ย ป๋ารวบรวมเรียบเรียงมาเป็นเกือบ10 ปีนะครับ เพื่อที่มาถ่ายทอดให้ท่านผู้ชมดูเนี่ยเหมือนว่ามันง่ายนะ แค่ ทำตามกติกาเข้ากลุ่มมารับเทคนิคไปง่ายเนาะ แต่กว่าป๋าจะได้เทคนิคเหล่านี้มาเนี่ยป๋าต้องศึกษาต้องเสียตังค์เป็นแสนเป็นล้านนะครับในการเล่นนะฮะกว่าจะตั้งตัวได้กว่าจะทำกำไรกลับคืนมาเนี่ยนะครับก็เพราะเทคนิคพวกนี้แหละนะครับถ้าใครอยากสนใจอยากทำกำไรก็ แอดไลน์ป๋ามาได้เลยมาคุยกันนะครับนะ โอเคสำหรับวันนี้นะครับป๋าคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ